Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะเต้นแบบสะบัดมันมากค่ะแฟรี่รายการ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบ นี่ไม่ได้มาอยู่เทคนะคะแต่นี่คือบ้านของพี่ไก่วรายุทธค่ะเห็นบรรยากาศสนุกสนานขนาดนี้อยากรู้เหลือเกินนะคะว่าเหล่าบรรดานักแสดงเขาจะแซ่บสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเมาส์มอยกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
เมายากันยุงมาใช่ไหมล่ะแฟรี่แถมยังชวนเอาบรรดาพี่ป้านะอาบวงนรมิตมาหลุดโลกแบบไม่ห่วงข้อต่อกันเลยก็วันนี้กองละครบ่วงนรมิตเขาได้ฤกษ์งามยามดีจัดปาร์ตี้ฉลองปิดกล้องที่แม้กระทั่งนางฟ้าเทวดาก็ร่วมฉลองด้วยการกระหน่ำฝนกันแบบชุ่มฉ่ำเอ๊ะก่อนฝนจะเทกระผมแอบเห็นพี่ไฮนางหนึ่งนะกำลังตำป๊อกป๊อกเปิดพิสดารละเฮ้ยเปิดส้มตำอยู่อ่ะมามาวางส้มตำแล้วมาเมากันก่อนครับเพ่
ถ่ายละครกับพี่ไก่วรายุทธเป็นยังไงบ้างคะ
แซ่บค่ะเวลาปะทะกับพี่ไก่นะนอกบทกันตลอดเวลาเลยค่ะสนุกมาก
ค่ะ
ในกองนี้เราอยากเมาใครครับพี่อ่ะเมามา
ก็ต้องเมาผู้จัดนะนะวันที่มีงานพรมแดงนะอุ้ยนางนะ ปักปักปักดอกไม้เอง ทำทุกอย่างเองเลยเรียกว่าคนตกงานน่ะเอ๊ะไม่รู้ว่าประหยัดประหยัดหรือว่าอะไร
โอ้ยโอ้ยเรื่องนี้ต้องถึงพี่ไก่
เขาเมามาค่ะว่าพี่ไก่เนี่ยแซ่บมาก
ครับ ไม่แซบค่ะอาจจะในสายตาคนอื่นที่เห็นว่าแซบแต่นี่คือชีวิตปกติของตัวเองใครจะว่าแซบเหรอ
อ่ะ
ธรรมดา
ธรรมดา
เรื่องนี้ใครแสบสุดคะในบรรดานักแสดงค่ะ
แพท
นภพา
แพทเขาก็เด็กแว้นนะคะ บางทีก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็แสบแสบแสบเล็กน้อยถึงพอสมควรค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เต้นหนักมากค่ะพักสักครู่นะคะขอไปเต้นต่อค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาช่วงนี้ละกับงานปาร์ตี้ปิดกล้องละครบ่วงนรมิตที่แต่ละนางนี่ dance กันอย่างเมามันวู้
รอเดี๋ยวนะคะ ขอสัมภาษณ์ขอทาปากก่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาฉันจะทาปากก่อนฉันจะทาปากก่อน
แต่ละคนเล่นเล่นเป็นบทไหนกันบ้างคะ
ผู้ร้ายค่ะผู้ร้าย
เป็นแม่ของแพทณปภาค่ะค่ะเป็นภรรยานักเขียนค่ะ
อ้าวถึงเวลา dance music หนีจากป้าป้าแล้วไปหาพระเอกหนุ่มหล่อของเราดีฟา
ในกองอ่ะใครที่แบบว่าแสบที่สุดหรือว่าแซบที่สุด
ผมเป็นเจ้าของไงฮะพี่ไก่ <coughs> วันไหนหน้าโทรมมาเขาจะเรียกมาด่าด่าด่าอะไรอย่างงี้แต่แต่วันไหนหน้าดีมาไม่ค่อยชมเท่าไหร่หรอก
โอ้โอ้ละมาทางนี้เดี๋ยวพี่จะปลอบให้ แต่แอบไปเห็นอีกหนึ่งหนุ่มกำลังอ้อนเจ้านายสุริรมามามาเมาหน่อยเร็ว
ใครในกองแบบแซ่บที่สุด
จะมีใครได้ครับ นอกจากพี่ไก่วรายุทธนะฮะ
เคยโดนพี่ไก่ว่าอะไรบ้างไหมคะ
จะโดนเรื่องหุ่นซะมากกว่าครับ บางทีก็ใหญ่ไป บางทีก็ผอมไป
ก็ยังดูไม่ค่อยออกนะคะว่าผอมไปหรือว่าใหญ่ไป
หิวเหรอจ๊ะแฟรี คงต้องให้ผู้จัดที่หลายปากเมาว่าแซ่บประมาปิดแบบสวยๆ
บ่วงนฤมิตเป็นอะไรที่สนุกสนาน แปลกแหวกสำหรับตัวเองสำหรับเรื่องนี้แปลกกับเรื่องอื่นที่เคยทำมา แปลกยังไงเหรอคะ ต้องลองดู
ว้าวว้าวว้าวแล้วอยากดูใช่ไหมล่ะ อดใจรอนะ
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ